ไปเลย
เดี๋ยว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 
โอ้ยกินจังไง
เธอมาแต่ใส
หลุดกรงมานะคะ มาจากไหนไม่รู้
โอ้ตายแล้วโอ้โอ้
โอ้โอ้ไปแล้ว
แล้ว
โอ้ยอย่ากัดดิล่ะ
มันมีแขว มันมีแขวมันก็เลยอั่น
โอ้มันกัดกันพวก
อ๋อ หนูเปลี่ยนเป็นแครอทไหมล่ะฟ้านี้จะได้
ไม่ตัวกลางก็กินน้อง
เปลี่ยนเป็นแครอทมันจะได้ ขอบคุณค่ะ น้องตัวเล็กไม่ได้กินเลยขอแบ่งหน่อย อุ๋งอิงสู้สู้ สู้กับมันอุ๋งอิงสู้ สู้มันลูก เบิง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 
กับหมู
ตอนนี้
พอการใช้ซิมเบิ้งเนี่ยมันแสบป่ะ
เอา
สู้กับมัน เอาอีทั้งหลังก็ ยืนขึ้นมาปาดกระต่ายแหม ตัวโตมาก
โอ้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  โอ้โอ้ย อสูรแท้ วันกิน
แหกกรงมาเลยนะเนี่ย
กินด้วยนี้หน่อยดิ พอแล้ว
เอาแล้ว พี่คะ โอ้
รุนแรงกับน้องมาก
คนลุก กลัวมันแงบโดนมือเฉยๆไม่ใช่อะไรหรอก
โอ๊ย
ระวังนะคะ
หมูเป็นสัตว์ที่กินแซ่บที่สุดในโลกแบบลิ้นมันประสาทสัมผัสดีไหม
อ๋อ มันกินทุกอย่างสิคะ
แมนมันรับรสได้ดี
กระต่ายกินไหนมั้
กินได้จ้ะ
กิน เตยเต้นกินไหม
อ๋อ
หันมาสิ
อิ่มแล้วเหรอคะ
เอาแล้วตัว ดูตัวนี้มันก็อาบน้ำเฉยเลยมันไม่สนใจเรา อ๋อมาแล้วมาแล้วกินแล้ว
อะ โอ้โอ้
อาบน้ำอยู่นั่นละแตงรออยู่นั่นละเออ <laughs> อุ๊ยคอปเตอร์ เหมือนไอกระต่ายไอ้คอปเตอร์
โอ้ย
ของพี่ โอ๊ตเลย
อ๋อมีทุกอย่างเลย
แม่มันอ้วนตับมากเลยกระต่ายอ้วนมาก
ใช้อะไร
แต่ว่า สู้บ้านเราไม่ได้หรอก กระต่ายบ้านเราใหญ่มาก แม่กระต่ายบ้านหนูมันนอนแบบนี้แหละไม่สนใจมนุษย์แบบนี้แหละ
มันอ้วนแห้ง
ฉันสวย
สวยค่ะฉันจะนอน เรียกนะแต่
อุ้ยมีหอยกระต่ายสีดำ
เอ้า ทั้งนี้ก็มีติ ได้เป็นสัตว์ที่ซ้ำออยมากเลยเด้อค่ะกระต่ายนี่
หมดแล้ว เสร็จแล้ว
กระต่ายกับแบ่
อยากเลี้ยงแมวไหม
มันเป็นอย่าง
กระต่ายกับแบ่มันตายง่ายไหมคะ
แมวน่ะมีอยู่ตัวหนึ่ง
อยากเลี้ยงแมวไหม ตัวมันดีเนาะน่ารักน่ารัก
เอ้า
เอออยากเลี้ยงแมวสักตัว
แต่แฟนตัวเองไม่ชอบแมวนะ
ก็แล้วแต่สิฉันรักแมวฉันไม่ได้รักแฟน
แต่เขาเชื่อ
เลี้ยงเน้นให้ยายก่อนจะค่อยเลี้ยงแมว
โอ้ ยใกล้จะสึกแล้ว
เขาเชื่ออยู่เขาเชื่ออยู่ว่าตัวเองชอบแมวเขาเชื่ออยู่
ใกล้จะสึกแล้ว ทำไม
เพราะว่าเขาเห็นแล้ว
เจ้ามีแนวมาฝากบ่เล่นไกลวัดนี่
จือแล้ว น้องอุ๋งอิงพี่ขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
อาจจะโลกหมุนนิดนึงด้วยจ้ะ
น้องเฟรนครับ น้องเฟรนครับ
โอ้ยจักรจี
มาจักรจี
จักรจีเข้า
แม่บีจักรจี
ปากเราบอกว่าบ่มักยิง
มาลูกมา กัดหัว
ปากเราบอกว่าบ่มักยิง ยิ้มยิ้มเสียแต่เขา ยา
ลุกเลย
ขนลุกมาก
ไม่ใช่หน่อยเด้อเรายิ่งแม่นแม่น
แมนจ้ะ แม่หน่อยแม่นแห้ง ได้
ไปหายิ่ง
คุณนนท์ไปไหนวะคุณนนท์ที่น้ำไม่หน่อย ว่า ดอกละตัวครับดอกละตัวหนึ่งตัว20 3ตัว50
เขาต้องยืนบ่อนใดเขาจังสิปลอดภัย ให้รูปดาวหายไปหมด
โอ้โห
เป็นเรื่องทุกตัวลูกตัวใหญ่1 บาท 20แจกตัวใหญ่
แม่นมาก บอกคำเดียวว่าแม่นมาก
เกือบเลยอ่ะ
เนาะ
ได้เล่นได้นะครับดอกละตัว
ฟ้าอยู่รอบๆดาวอ่ะ
ดอกเดียวได้เลยดอกเดียวได้เลย
แม่นที่สุดเลย
ดอกละตัวดอกละ
แม่นในกระดาษ
พอละ
ตัว
ก็พอแล้ว
<laughs> เราเหนื่อยแล้ว
ดอกเดียวลูกดอกเดียวได้เลย
ดอกเดียวได้เลย
จะไม่เจออลิสเลยนะวันนี้
หน้าตาการอุ้งอิงครับ นี่ไงคืออุ้งอิงเนี่ย
อันบอก คนคือกันซื้อจ้า นี่ผู้หญิงครับผู้หญิงครับเตง
เพราะว่าสาวน้อย
โอ้ย
365 วันเต็ม
บัตรเข้าชม 150 บาทนะคะ
50 บาท เอาจะไม่ทุ่มเลยเหรอนี่
พ่อพ่อแม่แม่
ที่สาวใหม่ผมติดตามตลอดครับนี่
เอาคนนึกว่ามันเดือด
เข้ามาแล้วก็จะเจอกับกล้องถ่ายรูปเต็มไปหมดเลยนะคะ
แสดงอยู่ เลยอยู่เขมราชมือที่
ปลอดภัย
ห้าม
กาฬสินธุ์
มือนี้มี
ขายเหล้า
แจกทองพร้อมจ้า
เป็นเอฟซี จำ
M100 แจกทองด้วยนะคะวันนี้
ผมเบิ่งเอฟซีก็บ่ฮู้นะครับ ผมติดตามตลอด
บ๊ายบาย
ครับรางวัลออกอีกแล้วครับตะกร้าใบเบลอเลย
เห็นไหมหน่อยบ่
ขอบคุณครับพี่น้อง
บ่เห็น
ไม่หน่อยอยู่ร้าน
ได้ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันครับ
จี้ อยู่ร้านไอ้เนื้อเมื่อกี้นี่
อย่างน้อยพี่น้องก็เป็นส่วนหนึ่งของงานนะครับเนาะได้มีส่วนร่วมทำบุญน้ำเพลินทุกบาททุกสตางค์ครับก็ได้ไปใช้ร่วม
จ้า
เอาไว้พัฒนาเอาไว้ รัก